โอเค มาอีกคอนเทนต์นะ ก็คือทำไมจะต้องเป็นกาแฟผสมเถาวัลย์เปรียงใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ก็คือเราก็จะผลิตกาแฟแหละ แต่โดยโดยปกติกาแฟเนี่ยพื้นฐานเขาก็กินเพื่ออะไรนะ สดชื่นให้ตื่นเนาะ กระชุ่มกระชวยด้วยฤทธิ์ของคาเฟอีนในตัวกาแฟ แต่เราต้องการที่จะ ทำกาแฟที่มันดูแลสุขภาพนะคะ ทานกาแฟแล้วยังได้อย่างอื่นไปด้วย เราก็เลยไปคิดว่า เอ๊ะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย โลกมันเป็นไปถึงโลก โลกมันเป็นยังไง ไปถึงไหนกันละบ้าง เออ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ด้วยความที่เราก็ดูแล้วว่าคนทำงานวัยทำงานคนนี้เป็นยังไง นั่งบ่อยๆ นั่งนานๆ นั่งมองจอ นั่งมองมือถือนะคะ แล้วก็การนั่งที่ผิดท่านานๆ ก็เกิดอาการอะไร ออฟฟิศซินโดรมนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มตรงนี้ก็ถือเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา เราก็เลยใส่เป็น เถาวัลย์เปรียงเข้าไปเพื่อช่วยในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไปกดค่ะ กาแฟเถาวัลย์เปรียง กาแฟเถาวัลย์เปรียงของ Polyherb ซองสีน้ำเงินเท่านั้นค่ะ